เฮ้ยเอาวันเสาร์วันที่ใช้จังเหตุเนาะมันมันมันหมู่กับข้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่ทุกคนสบายดีตอนบ่ายๆ
มันนี่ฮะมันก็เป็นแต่แซ่ดอก
พาเจเจเพิ่นมา
เจ็ดพันสี่
หาอาจารย์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพาเจเตียเฮียอิน มาหาอาจารย์ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เลขลาวออกว่าซานก็เลยมาหาเพิ่นมาเอาของดิบของดีสอนต้นอันนี้เด้จากต้นอีสังอันเนี้ย
มาตนาครับ
อาจารย์เพิ่นอยู่เทิงพี่น้อง
ดำนาบ่หรือว่าไปลกหญ้านี่นะ
ไปอัตตกะธรรมดาเดียวแล้วทำทำทำ
เอาก็ได้เงินหลายแต่มันเนี่ย
สาม
โดยมีตัวเดียว
ไม่มาขอเลขเด็ดบ่
จ้ามาแล้วมาขอเลขเด็ดน้ำเพิ่นนะขอโศกขอลาภน้ำเพิ่นเป็นอะไร
ขอคำขอบคุณ
อืมขอคำขอคูณน้ำเพิ่นเป็นอะไรอืมขอ
ก็อย่ามาสองคำเถื่อแล้วแสดงว่าเฮงเลยเนาะ
นี่เด้โทรไปอีกทีหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกมันบ่มันบ่ทันหันเรื่องมาเปลี่ยนแล้วมันมันโทรหาเจ็ดเจ็ดหกแล้วเป็นแล้วมันออกมาโศกเอาไซ
โซ เอาโซเอาใส่ส่งหมดแล้ววิทย์บางแล้วบัดนี้แนวบ่จบบ่งาม
อืมเพิ่นมาเฮ็ดเสียเคราะห์อยู่นี่แล้วก็เลยอั่น
มีแต่โซแต่ไซเฮ็ดหยังก็เป็นเงินเป็นคำจับหยังก็เป็นเงินเป็นคำ
ก็เลยมารับโชคมัน ให้โชคให้ลาภเนาะ
ก็ห้าโมงกับหกโมงเนี่ยถือว่ารูปนั้น
อ๋อ
เลยห้าโมงกับหกโมงอยู่ลุ่ม
บัดนี้เห็นลาวแล้วยังโทรมาไหม
โอ
ว่ามันสับสนกันแต่สี่ห้าหกเจ็ด
้
อืมอาจารย์แล้วเราก็สิออกเมื่อพี่น้องเพิ่นมาแวะซื้อหมักแตงหมักโมอยู่แคมทาง
หลายหลายผ่ามาเกลือหมดแล้ว อันนี้โมแดง อันตัวเป็นทงอันน้ำเพิง
อันนี้ขายที่ไหนเนี่ย
หน่วยสิบพัน
หมักโมหน่วยสิบพัน
หน่วยใหญ่กับสิบห้า
เอาไปขายอย่างที่ตัวนี้หน่อยห้าพันอันนี้เท่าไรสี่พันตอนนี้
หน่วยสิบพันกีบ
เออสิบพัน
ห้าพัน หน่อยสิบพันเนาะที่ขายแพงแท้สองหน่อยสิบห้าก็บ่ได้บ่
แพงนะ มันแพงนะ
เออนารุดนั่นนี่
อ่า
หมักโมให้บ่หรือว่าแนวใดปลูกอยู่ในบ้านอันนี้นี่บ่
โอ้ยบ่มีทักติเลยค่ะ
หมักโมก็มีพี่น้องหมักแตงก็หลายอยู่บ้านกลางโพสี
โอ้โหกระทงเลยเที่ยวบักแตงอีก
เป็นธงเป็นธง
มา
ซอย
สี่คนครับสองหน่อยสิบห้าสี่หน่อยละสาม
<laughs> มีต่ออีกมาสี่คนหมักต้องก็มี กระท้อนหวานหมักแตง เป็นรถเป็นรถเอื้อยใหญ่ก็ได้นี่ขายเครื่อง เออ ถงเท่าไรมักแตงนี่
สิบพัน
ถงสิบพัน
พัน
เอ็นเอ็นถงสิบพันพี่ ถงละสิบพันกี่พี่น้อง เบิ่งมันมีจักหน่วยอันนี้ เกือบฮอดสิบหน่วยโหจัก ถือถือสิบพันกีบสามสิบกว่าบาท
พอดีเป็นเจ็ดสิบ อาจจะทงเนาะ
เสียธงหนึ่งฮะละ
เอ้ยเลือกเลยเด้อ ใจงาม
<laughs> มาสร้างเลือกเลือกให้แน่ธงหนึ่ง
ของคนหนึ่งวะ
ตัวไหนจะว่างาม
มันได้ตัวงามอยู่ในคือ
พวก
เออ
งามซะบ่
งามมันได้เสื่องไว้อยู่ใน
อื
ตัวงามเลยเสื่องไว้อยู่ในมีแต่มาเกิด
ม มันคือดำๆซะตัวนี้นะ
มันบ่เป็นหยังที่เป็นหยังมันซุกมันแข็งแขกเสียได้หวานนะ
ครับ
แล้วแต่
<laughs>
เลือกให้งามที่สุด
อืม เอาเอา พี่พี่เตี้ยพี่
เลือกเลย เกิดยอดมะม่วงเป็นถุงมนุษย์ด้วย
อ่าสิบพัน ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ทงเท่าไรส่งซื้อฮะ
สิบพัน
เออสิบพันคือกัน
กูซื้อในปัญหาสิหมกโมกกูให้ซื้อพละหน่อยสี่หน่อยสี่คนเลย้
โอ ยซื้อเพื่อให้สั่งเลย
บอกกันมาปันกันแบบแต่อันนี้หมกโม่น้ำผึ้งนะเฮ้ย หมกโม่ใจเหลืองอันนี้
จ้าจ้า ฮะใส่เตี้ยฮะปานนั้นเราบ่ซื้อบ่ลงปะ
ซื้อบ่บอกต้องมาไว้ตามบัดเฮากินพันปลานี่กันเราอยากตามเนาะซื้อทงหนึ่งเนาะหาพันกีบมาไว้
เอา ซื้อหมักตองอีกพี่น้อง
มีแต่เรื่องสิซื้อผักขะแยงกับกระโปรงมาตำตำขะแยง
ซื้อไปตำกินพี่น้องตำใส่กระปูน้อยตำใส่ผักกระแยง ถุงละห้าพันกีบ
ลงเดียว
ป้าถุงบักใหญ่
ตรงนี้หนึ่งคืนมันออกมานอก
มาบักใหญ่ ต้องหวาน ได้เต็มท้ายรถเมื่อ สิออกเมื่อพี่น้องมานี่สิไปแวะกินปิ้งไก่เซโน
แล้วเออคนอื่นเขาก็ให้ทาย
กำลังออกเมื่อดอกพี่น้องนี่ทาง ทางเลขที่สิบสามใต้นี่ก็ยังมีงัวอยู่
กล้วยกับมีในรถ
<laughs> ควายให้มันอยู่ทางรถ
มี
ทางหลังสอง
หนาสอง
<laughs> มานำกันสี่
หนาสอง
หาสองแล้วก็สามสี่แล้วก็สี่เก้า
คน
เออ
มีหมดเลย
มีเหมือน
เออ
เออ
เลขควายเด้อวันนี้เด้อ
มีเด้อ มีโคก
อันเดียวสามสี่เดี๋ยวได้ควง
มาขอเลข มาขอโชคได้อยู่บ่
หาสองอันนี้แล้วก็
ได้อยู่บ่โชคนี่
ได้จ้า
มาขอมื้อนี้ได้เลขหยังแล้วบอก เอฟ ซี หน่อยติ
นี่เด้อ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 มื้อนี้เด้อ
เอฟซีเด้อมื้อนี้หารสามสี่สามสามสามสี่
ไผเข้ามาเบิ่งมื้อนี้คือว่าผู้นั้นเป็นคนโชคดีถ้าไปเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์แม่นผู้นั้นสิได้โชคนำข่อยเด้อมื้อนี้เด้อว่าสามโตตรงตรงสี่ห้าโมงจ้า
อืม
ขอ
โอ้
โชคปัวปัง
สามตัวตรง
มีสามโตตรงตรงเพิ่นให้
ๆเอฟ ซี ผู้ใดอยากได้เลขนะเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้เด้อ
ผู้ใดเข้ามาจังได้เด้อมื้อนี้เลขลาวเลขเวียด
ใครอยากได้เลขหยังล่ะ
อาจจะแม่นเลขไทยนะมื้ออื่นนะ
ใครอยากได้เลขหยังล่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อส่งเลขให้
บ่าวอินเพิ่นอันอันเพิ่นเดียวเลขแม่นเด้อพี่น้องมื้อนั้นว่าสิไป
ตึกทุกงวด
เออ <laughs> มื้อนั้นว่าสิไปถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นเดียวเลขก็
ๆคือทุกงวดเด้อ
เข้าทุก
บ่ได้ถ่าย
เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวด
เข้า
อิน มื้ออื่นนั่นมื้ออื่นสิเดียวอยู่บ่เลขไทยนี่
ได้ได้หมื่นหมื่นมาแรงมาแรงสิขายหมื่นแหละเพราะอยากได้มาแหละมาคำว่าเบิ่งอยู่ใต้คอมเมนต์มาเลยสิส่งไปเลยสิส่งให้เขาจะเข้าไปเบิ่งพอเขาจะเข้ากดแชร์อยู่มัน
โดยพี่น้อง
คอมเมนต์ไว้เลยจ้าใต้คลิปแล้วเขาจะเอาให้เลขให้มาเอิญ
เลขไทยจ้าเจ็ดหนึ่งเก้าจ้า
เลขลาวเลขไทยมาแรง
มื้อแลงมื้อแลงเพิ่นสิเดียวให้ถ้าติดตามเบิ่งเด้
พอเห็นคลิปนี้ละเข้ามาเลยกดแชร์ไว้โลดแล้วเขาจะเข้าไป
อ
ปีหน้าจำคุกห้าปี
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดเซโนแล้ว
มันปรับไหม ล้าน เขาพระบอก
ขอบเขตเซโนก็ยังมีงัวมีหยังเต็มอยู่
ตื้อได้เคยหนึ่งปี เขาตื้อจำคุกสามปีเจ็ดเดือน
ร้านปิ้งไก่เซโนแถวนี้
ปรับไหมสิบเจ็ดล้านห้า
จะแวะกินข้าวเที่ยงก็บ่เที่ยงเลยพี่น้องจนสิบ่ายไป
เข้าบ่าย
เพราะว่าพักเวียกตอนเที่ยงแล้วก็พากัน
เข้าบ่ายครับ
นางมีนาและข่าวสมประสงค์
ออกมา ข้างๆนี่จะแม่นมีแต่ร้านปิ้งไก่เนาะ
เมือง ลูกอันลูกเอื้อยนะก็จำคุกปีหนึ่ง
อยู่นี่ก็หลักๆก็คือขายปิ้งไก่เป็นอาชีพแต่ละคนก็
เงินสหกล้าน ไปวันหัวมุมเลย
สุด
เอื้อย
สายตามีแต่ร้านปิ้งไก่
เอื้อยนาง
มาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่ก็ส่ำบ่ฮอดเซโนเนาะพี่น้อง
เจ้าใส่เฮยวังโค้งนี่หรือบ่
โค้งนี้แล้ว
ร้านประจำก็คืออยู่หัวมุมนี้ที่มากินข้าวตลอด
นี่เลยเนาะ
เพราะว่าปิ้งไก่เพิ่นใหม่แซ่บ
ตวดอะคุณป้าตาใส่
โดยเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งนำกัน ฮอดแล้วพี่น้อง เจ๊เตี้ยเพิ่นกำลังต่อรองราคาอยู่ โตเท่าไหร่นี่เอ้ย สี่สิบบ่ โตละสี่สิบแม่นกินอยู่นี่
กินนี่บ่ กินนี่ ราคาสิค้างค่ะ มาคุณแม่
เอาตับเอาไตนำ
เอาตับเอา
ปิ้งตับปิ้ง
เขียบให้ใส่
เอาสองบ่
ไต
เอาตำถั่วหน่อยเด้อ
ใหม่ๆพี่น้องปิ้งไก่ใหม่ๆแซ่บๆ
เอ้ยเอาหัวไก่โอ่งลงมาเนื้อในรถนะ
แม่ปุ้งแม่ม่านก็มานำหิวข้าวแล้ว พากันมาแต่ขอสุขอลาภ คือบ่าวอินกับสาวเตี้ยเพิ่นนั่น เอาอัน เครื่องไปเสียเคราะห์นำอาจารย์เพิ่นเนาะเพราะว่ามาเฮ็ดเสียเคราะห์เฮ็ดหยังแล้วก็ มาเอาเครื่องแล้วก็ถือว่า ไปแป๊บเดียวเราก็ได้กลับมาก็พากัน มาแวะกินข้าวอยู่เซโนเลย มาแล้วมาเด้อมาเด้อกินปิ้งไก่
มาเด้อมาเด้อ
ใส่ใส่ใส่กินใส่เป็นกระสือก่อน
มีไส้มีตำบักถั่วมีข้าว
หิวแห้ง
หิวบ่
หิวหิว
หิวหิว
ลูกหิว
อันนี้ก็หิวทั้งแม่ทั้งลูกลูกในท้องก็หิว
ลูกหิว
บอกกับลูกหิว
อืมปกติแม่ก็กินหลายอยู่มีลูกเข้าไปเติม
อ่ะเติม
อืม มาเด้อกินนำกันเด้อ
ไปยั่วจ้า
ปิ้งไก่เซโนตำบักถั่ว
เข้ากันเข้ากัน
อืม แซ่บหายพี่น้อง
อืม
แต่แซ่บกระดอพี่น้องเอ้ยมาเด้อใครบ่ได้กินนี่พอฮ้องพอไห้ในช่วงเที่ยงนี่
แซ่บแฮงแซ่บแฮง
แบบนี้เนาะ
กินไก่เซโนนี่แซ่บกระดอกกระเดีย
เขาหิวข้าวไปเนาะ
อืม เนาะมันจั่งแซ่บกินไก่เซโนกินยามใดก็แซ่บ
เนาะ
อืม
ทีนี้ดอกก็แซ่บ
ซื้อมาให้ตุ้ยก่อนตัวหนึ่ง ไว้กินแลง
อืม ตัวอะไรวะเฮ้ยตัวน้อยนี่ น้อยบ่มีใหญ่ขนาด
ตัวหนึ่งสี่สิบพันพี่น้อง
เด้ ตัวน้อยก็มีสามห้า
ราคาก็ยังบ่แพงเนาะเงินขึ้นเขาก็ยังบ่ได้ขึ้นเท่าไหร่
บ่ไก่
อืม หามาหา
แต่บ้านเฮา
ร้อยกว่าบาท
แต่ว่าไก่
เป็นไก่ลาบ
ไก่ละสิมาขึ้นน้ำเงินบ่ได้เด้
อืม
นะเฮ้ย
อืม เป็นสินค้าภายใน
เอาพออาหารขืนเลย พออาหารขืนเพราะว่าในส่วนไก่ซีอันมาจากเวียดนามบ่ได้
อืม
โอ้ยลืมเซลฟี่
มามากินนำกันพี่น้อง กินก่อนเด้อ อิ่มแล้วพี่น้อง
ปิ้งปีกปิ้งอะไรเด้ปิ้ง
ทางเจมองกับเฮียอินยังบ่อิ่มเป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บแฮง แซ่บแฮง
แซ่บ
แซ่บแฮงเบิ่งแต่
กินมันก็บ่เหลือเนี่ย
อืม
เบิ่งแต่ตำมักถั่วก็จนหลอน
มึงตำมักถั่วแกงกระเจิด
ปิ้งไก่เต็มถาด
ห้านนี่แซ่บเด้อห้านนี่แซ่บเด้อโปรโมทห้านนี่เลยได้อนี่คนมันมีส่วนลด
ทั้งห้านปิ้งอ่ะ
คันว่า เอฟ ซี บ่าวแก้วมาแล้ว
ทั้งห้านปิ้งยังเกาะ
เป็นยาสูมา
เจ้าของร้านชื่อแนวใดก็สิโปรโมทร้านให้
ค่ะคืออย่างไหมคะ
ร้านแม่จอยอยู่ทางหัวมุมเด้อพี่น้องเข้ามาตำอิดอยู่ทางหัวมุมเข้ามาในอันคิวรถเซโนนี่จะเห็นร้านเพิ่นก่อนหมู่
ห้านแซ่บเวอร์
ร้านเพิ่นจะใหม่ๆเนาะแต่ละมื้อขายเบิดเพราะว่าขายดี
สดใจใหม่
ไก่สดไก่ใหม่ตำมักถั่วแซ่บ
แบบน้อยนะสักๆเหรอ
แซ่บบ่แซ่บก็จนว่า ถ้วยเกลี้ยงพี่น้อง
อ๋อเห็นว่าเขารีวิวอันห้านเด้อ คอยว่าคอยว่าว่าคอยมาซื้อข้าวเปียกปลาสดว่าเจ้าปลาเจ้าลูกซีนปลามันปลาต้มมาให้คอยเขาบอกปิ้งนี่นะเขาปิ้ง
แล้วก็สิ ได้ออกเมือแล้วพี่น้องบัดนี้สิซื้ออัน เมือฝากเอื้อยจักโตหนึ่ง มาให้เรากินฝากเมือนำเขา
แล้วเจ้าโกงลูกค้าไหมเขาบอกว่าข้าวเปียกปลาสดกับปลาปลาสด
เบาอินลงไปเพราะ ผู้ขาตอนแลงพุ่นละจั่งสิลงไป
แพ้ปลาสดกับความที่
ตัวใดสี่สิบพันน่ะเอื้อยเอาตัวหนึ่งใส่ถุงเราน่ะมีแต่ตัวยี่สิบห้าบ่ เออเอาสองตัวก็ได้ ตัวยี่สิบห้าพันพี่น้อง อืม แค่สองตัวเลยใส่ถุงเราแน่แถมแจ่วอยู่บ่ โดย เอาสองตัวพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ออกเมือก่อนเด้อบัดนี้เข้าเวียกเข้างานแล้วฮอดโมงเข้าเวียกแล้ว ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องโดนๆถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามัน คาเวียกช่วงนี้นะบ่ค่อยได้ไปไสแหน่ แต่ละมื้อก็เข้าการแล้วก็มันก็โควิดมันก็บ่ค่อยมีเรื่องราวหยังให้ถ่าย โดยฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่า
ต้องการมาตัว
สบายดี
โห ทำไม
อืม